สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Slamdunk ราคาถูกผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก OverTopup มาแนะนำนะครับโปรโมชั่น 1 โปรร้อนแรงคูณ 2 เจ็บๆ ราคาโดนๆโปรโมชั่น 2สำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับโปรไฟลุกโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม boysick กับเกม Slam Dunk นะฮะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาลองรูนวิ่งกันต่อเหมือนเดิมนะเพราะว่าช่วงนี้อีเวนต์มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้มีตัวละครใหม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับเพราะงั้นผมว่ารูนวิ่งเนี่ยแหละใหม่สุดแล้วนะครับนะตอนนี้นะครับแล้วก็วันนี้ถึงคิวของตัวละครตัวนี้ฮะมีอย่างนี้เรียวตะนะครับซึ่ง
全国ナンバーワンだ。
ผมจะมาลองกับตัวร่างหนึ่งนะครับร่างหนึ่งเลยนะครับก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่านอก beta จัดๆนะครับเล่นยากนะครับเล่นไปแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ที่เล่นไปแล้วประโยชน์ของมันคืออะไรนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูว่าพอเรียวตะใส่รูนวิ่งแล้วเนี่ยจากที่ปกติเนี่ยมันวิ่งเร็วมากอยู่แล้วนะครับ speed ในการวิ่งของมันเนี่ย100นะครับรวมรูนก็จะเป็น 105.7 นะครับก็คือประมาณ 101 มั้งประมาณนี้สำหรับการวิ่งนะครับก็เป็นตัวที่
全国ナンバーワン。
น่าจะเร็วที่สุดในเกมแล้วมั้งนะเทสึยะนี่มันเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูเทสึยะสักนิดนึงแล้วกันนะเทสึยะนี่ก็คือวิ่งประมาณ101เท่ากันนะอันนี้ประมาณ101ใช่ไหมเรียวตะก็จะประมาณ 101เหมือนกันเนี่ยแหละมั้งนะก็คือความเร็วมันเท่าๆกันเลยพอๆกันนะครับเวลาที่วิ่งปกติอะไรแบบนี้ไม่ได้กด
お前らは相手じゃねえ。お前らは相手じゃ。全国ナン
sprint นะกด sprint ก็แล้วแต่ตัวละครไปว่าพรสวรรค์มันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะบวกเพิ่มมาถึงประมาณ 4.7 เลยนะครับก็ประมาณนึงนะครับถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้เยอะมากแต่ว่าในเกมเนี่ยบางทีมันอาจจะเห็นผลนะครับประมาณนั้นละกันนะครับแล้วก็
全国ナン
rune set ที่ผมจะใช้เนี่ยกับเรียวตะในวันนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นชุดกลางบล็อกนะฮะ steal คุมเกมแล้วก็ run and gun นะครับ rune อันนี้เหมือนเดิมนะบวก speed เวลาแบบเคลื่อนที่ของตัวเองเนี่ย 0.5 นะครับประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าสภาพของเรียวตะนะครับที่มันใส่ rune วิ่งแล้วเนี่ย มันจะมีประโยชน์หรือเปล่านะครับก็ไปชมกันได้เลยครับผม ไปฮะ เรียวตะรูนวิ่ง เร็วอยู่แล้วให้มันเร็วขึ้นอีก
全国ナンバーワンだ。
ทีนี้ line up ทีมเราแม่ง ดูแม่งไม่มีตัวไหนที่ผมรู้สึกว่ามันเข้า comp กับเรียวตะเลยนะเว้ย จะไหวจริงๆเหรอวะ บิ๊กจุน แต่เล่นถ้าเล่นเป็นมูโตะเนี่ยเล่นได้นะ ถ้าเป็นมูโตะเนี่ยเล่นได้อยู่นะครับ มากิว่ะ แล้ว <laughs> มากิกับเรียวตะมันเข้ากันตรงไหนวะพี่ ไม่เป็นไร จัดครับพี่บอยกูเนี่ยตัวจัดเลยกูบอกเลย เปลี่ยนสนามก่อน กูเนี่ยตัวจัดบอกเลยตัวไรประโยชน์ เจอกับ จิน คือถ้าเกมนี้ผมตบจินไม่ได้ก็คือเตรียมโดน report แต่ไม่เป็นไรหรอกผม rank เยอะกว่าอีก2คนไง ก็ถือว่าเป็นค่าแรงแล้วกัน จะเล่นยังไงล่ะเนี่ยเกมนี้ผมก็ยืนแยกยิงอย่างเงี้ยเหรอ แบบมากี่ส่งมาแล้วก็เบิ้ลบอลไว เป็นไง
面白い。
จากการฉีกตัวประกบฮะ ประโยชน์ของรูนวิ่งเร็วคืออะไร คุยอะไรครับ ดังไปเลย ใส่รูนตบแล้วแม่งตบสบายสบาย เกมนี้รู้สึกเกมมันหน่วงๆแปลกๆนะ ไม่ตัดบอลหน่อยว่า
まぐれがあるか、なめんなよ。
ผมไม่ชอบมีตัวสามแต้มมาดึงแบบนี้เลยวะไอ้ที่มันทำให้เราเข้าไปเล่นข้างในไม่ได้ครับ ไม่รออาคางิเข้าไปก่อนเหรอ
面白い。
กลัวมากครับเรียวตะ ยิงแบบนี้ไม่กลัวโดนกูตบหรอวะ เฮ้ยวิ่งฉีกว่ะ ขอหน่อย ไม่มีประโยชน์เลย <laughs> ประโยชน์คืออะไร นี่ไง ประโยชน์คืออะไรครับการแบบดิฟเข้าไปแล้วหลอกส่งแล้วก็กลับมาเซตใหม่ครับ รอบนี้มันจะดิฟ2ทีไหมวะ นั่นไงสวยครับดีนะเพื่อนมาซ้อนนะ ไอ้คนนี้มันไม่ได้เล่นรูนสายพลังงานหรอวะ แน่เราตบอาคางิโอเคผมรู้แนวแล้ว ส่งไหม เล่นมากี่สายทำแต้มอ่ะตัวนี้ เอาไม่ซ้อนกูหน่อยเหรอ ซ้อนหน่อยดิยืนเป็นสามเหลี่ยมไปปล่อยให้มันยิงไม่งั้นคือผมต้องรบกวน1ตบ2นะครับ แล้วถ้ามันยิง1เรื่อยๆก็แตกฮะ โอ้โห ลูกแบบนี้ดังไม่ลงอีก งั้นเดี๋ยวถ้าเพื่อนไม่ซ้อนผมก็ ดูเอาแล้วกัน
俺に集めろ。ナイスパス。
ธรรมดาที่ไหน รูนวิ่งมีประโยชน์อะไรเนี่ยไอ้แค่ในเมื่อมันเป็นตัวที่มันใช้ท่าดิฟอยู่แล้ว หรือว่าจริงๆวิ่งตบไม่ต้องใช้ก็ได้นะวิ่งตบแบบนี้มันวิ่งธรรมดาก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมรอผมติดร่างไฟก่อนผมจะดูดิมันเร็วขนาดไหนวะ
ナイスパス。
ไม่มีคนตบ รอบนี้มันไม่ยอมเดา
まぐれがあるかって。
สวยครับเป็นไง
どんどんボール回していくぞ。
สปีดไวกว่านรก นี่ไง เลตัดหน้ามันเลย
いつでもブロックできると思ったのかい。
จินแม่งยิงแน่นอนครับทำเป็นนิ่งเหรอ
まさか。
ทำเอาที่มันนิ่งจริงด้วยว่ะ
全国ナンバーワンだ。
เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เดี๋ยวเปิดไฟเราวิ่งโคตรเร็วเลยว่ะ ส่งหน่อยส่งหน่อย เดี๋ยวเปิดไฟเราวิ่งเร็วมาก แล้ววิ่งเร็วไปทำไมครับ เปิดไฟแล้วแบบเร็วมาก ยิงเร็ววะ
絶対に負けん。
ตรง
くそ。
เฮ้ย
Come on come on。
เอาเรื่องเทพสายฟ้า เอาเรื่องครับ ไม่ลง ตัดบอล
まさか。
มาครับ
どんどんボール回していくぞ。
เทพสายฟ้า โอ้โหอย่างเร็ว
これならいつでもブロックできると思ったの。
เฮ้ยมันก็เล่นได้อยู่เหมือนกันนะเว้ยแต่จริงๆไอ้แบบเนี้ยผมเคยเล่นมาตั้งแต่สมัยเรียวตาหนึ่งธรรมดานะดิฟดิฟแล้วฉีกไปยิงเนี่ยแต่โดน report ครับสมัยก่อน เพราะว่าไอ้เหี้ยยิงไม่แม่นนะครับ เมื่อก่อนใช้รู layup
どんどんボール回していくぞ。
มาดิครับ ฐานเปล่ามาดิครับ นี่ไง
ナイスパス。
สวยงาม
これならいつでもブロックできると思ったの。
ได้เรื่องได้เรื่อง เอาแสงไฟกูใกล้จะมาแล้วนะจ๊ะ เกียมตัว
全国ナンバーワンだ。
เกียมตัว
Come on come on。
จัดไป14คะแนน โอ้ย ลงว่ะ
どうだ、見たか。
ตัดบอล
ナイスパス。
<laughs>
もらった。
ไอ้เหี้ยโคตรเร็วแต่ไม่มีประโยชน์ <laughs>
もう入るのを確信してた。
โคตรเร็วแต่ประโยชน์คืออะไรนี่ขนาดแบบ นี่เราเจอแบบว่าไอ้นี่นะเว้ยเจอตัววิ่งช้านะเว้ย
どうだ、見たか。
ทั้งลูคาว่าทั้งจินเนี่ยมันช้าคู่เลยนะครับ
まぐれがあるか。
絶対に負けん。
แต่เซนเตอร์เขาเล่นดีไหม นี่ไง
Come on come on。
โดนไหม ประโยชน์คืออะไรครับรูนวิ่งเร็ว ผมว่าแม่งเอาไปเล่นแบบ ขำๆอ่ะ ได้อยู่ครับมึงไปเจอฟูจิมะมิจี้ที่มันจ้วงพุ่งได้นี่ก็คือเรียบร้อยครับ ได้มันอยู่ จริงๆเกมนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไอ้เหี้ยจินเนี่ยแหละ ตัวทำทีมแพ้ครับมึงให้ลูกเขาว่าเล่นก็จบแล้วจินแม่งสัตว์ยับ ยิง14ทีอ่ะ ยิงขนาดนี้ไม่แพ้ก็แปลกแล้วไอ้เหี้ย ยิงไป14ทีโดนบล็อกไปตั้งเท่าไหร่ลูกเขาว่าบอกกูทำแต้มไป6ครั้งเอง
バーワンだ。
เทนกู number one ด่ะ ผมใช้จอยเล่นครับ หยิบมาเลย คิดเยอะคิดเยอะ ลูกเขาว่ามาแล้วครับ ไม่รู้ว่ากูกดแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ยอมเลือกกันเองช่วยไม่ได้ เกมที่แล้วเรายังไม่ได้ใส่ run and gun นะ เดี๋ยวมาดูว่าเกมนี้ได้ใส่ run and gun หรือเปล่าแล้วมึงหยิบตัวมาแบบนี้เนี่ยนะ ไม่เอาตัวทำแต้มมาสักตัวแหละ เราจะเล่นยังไงครับ เกมนี้ใส่ run and gun ได้ไหมวะ หรือว่าใส่รูนตบดีวะ ถ้าเราใส่ run and gun เกมนี้ มันก็ฉีกมากี่ยากอยู่ดีไหม ไอ้เหี้ยแต่กูใส่อะไรมาไม่รู้ตอนนี้ช่างมัน มีหอคอย2ตัว จริงๆแม่งเรียวตะแม่งมาเล่นรูนี้ไปเล่นมายูซูมิดีกว่า มีประโยชน์กว่าเยอะ เก็บบอลได้ครับ มีท่าทำ ส่งบอลไวเกมบล็อกก็โหด Let's go เกมนี้เจอกับเรียวตะเอ้ยเจอกับมากิครับ ให้เพื่อนเล่นไปก่อนแล้วกัน สวยครับ จัดมาเด้จัดมาเด้ จัดมาเด้มีท่ากอล์ฟนะจ๊ะ
まぐれがあるか。
โอ้โห โดนตั้งแต่ turn แรกเลย ทำไมเวลาแบบเล่นเซนโดมันต้องแบบระวังท่า fade ก่อนว่าวะไอ้เหี้ยตามปกติอะ
一本じっくり。
เอาไอ้สัตว์ส่งผิดไอ้เหี้ย <laughs> ไม่รับบอลแล้ว lay up เลย โอเค
面白い。
ดูเหมือนอาคังเหย่เขาจะอยากที่จะแบบเดาเซนโด เกมนี้
上等だ。
ไม่มีใครตบกูตบให้ เอ้ย
面白い。
โอโมชิรวย เซนโดไม่มี skin โดน ชอบถอยอ่ะชอบถอยชอบถอยแบบดาโล เอ๊ะเอาเซนเตอร์ไม่โดดนะ ไม่เซนเตอร์ไม่โดดครับ เชียส่งบอลโคตรช้าเลยครับ ไม่ลงด้วย ตัดบอลเปล่า เฮ้ยโอ้โหไม่เห็นตัดบอลให้เลยวะ
まぐれがあるか。
อึ๊บ ส่งผ่านขนาดนั้นไม่ตัดบอลเฉย พี่บ้าวดิ ทำอะไรสักอย่าง โอ้โหไม่ลงด้วยงานละอย่าผิดตัวพี่ ยอด โอ้เก็บบอลไม่ดีลูกนี้ สวย เอ้ยโอ้โห ระวังเฟส
まぐれがあるか。
โอ้ ไม่ลงกู rebound เอง
全国ナンバーワンだ。
มาแล้วช่วงเวลาของกูมาแล้วครับ <laughs> เร็วไปแต่ไม่มีประโยชน์ ระวังมันเข้าไปดังนะ โอ้โหพี่ ไม่ตบอะตะเกียผมลงมาผมตบอากางิให้ครับ
しまった。
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมาตบแทนไอ้สัตว์
何やってんだ。
เก็บบอลมา ทำไมกูเป็นคนเดียวที่แบบว่าดัก stun แล้ว steal ไม่ติด มันเป็นเพราะอะไร ดัก stun แต่ steal ไม่ติดครับผม
Come on, come on.
Come on come on
まぐれがあるか。
ลงไหมเนี่ย
勝つ。
นี่ก็แม่นชิบหายเลย
絶対勝つんだ。
เมื่อไหร่เราจะตบลูคอบ้า2ได้วะ เป็นโดตบหน่อยดิ ดังไปเลยไม่ได้หรอวะแค่3คะแนนลงได้ปะ ไม่ลงตำแหน่ง rebound ก็ไม่ดี เอ้ โอ้ยอะไรอ่ะ เนี่ยแหละดังไปเลยสร้างความปั่นป่วนครับ สร้างความปั่นป่วน เอ้า
面白い。
ตัวมันสั้นหรือยังไงวะไอ้เหี้ยโคตรเบื่อเลยพักหลังรู้สึกว่าแม่งอยู่นอกแบบอยู่นอกวงโคตรบ่อยครับ ไม่ไง ท่าเอสเทีย มีรูนวิ่งเร็วไปทำไม อันนี้ใช้3หรือเปล่า
まぐれがあるか。
โดนท่าเดิมอีกแล้วนับเวลาหน่อยครับพี่มิเกล ปล่อยรู้เขาว่าชูดโล่งสแต็กมัน ไอเนี่ยดิ เนี่ยเกมเราก็ rebound สู้ไม่ค่อยได้มึงซัดยับเลยครับ เฮ้ยออกกันพี่
王者の勝利に疑いの余地はない。
โอเค
全国ナンバーワンだ。俺だって目立っとかなきゃね。
สวย ทันปะเนี่ยผมต้องจ้วงแล้วนะ ไม่ลงได้ปะ เนี่ย rebound ไม่ได้ด้วยยังตัดบอลได้อยู่
ナイスパス。
ชิก แล้วก็ fade โอเค
Come on come on。
ผมต้องจ้วงแล้วนะฝากคุมโซนด้วยระวังท่า fade เซนโดท่า fade ของมึงเองด้วยเซนโด
まぐれがあるか。
โอ้โหไอ้เหี้ยจบแล้ว
絶対勝つんだ。
ไม่ระวังท่า fade เลยผมต้องจ้วงแล้วไง ยอด เฮ้ยยังมีลุ้นเล็กๆว่ะ ขอจ้วงเพแรกติดหน่อยดิโอ้โหไม่ได้อยู่ตรงกลางครับ มันส่งแน่นอน โอ้กลัวนี่หว่า
任せろ。
อะไรวะส่งบอลหนีตลอด ถามว่ามันหรือเปล่า ผมว่ามันไม่มีประโยชน์ว่ะ ประโยชน์คืออะไรครับเกมนี้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย แต่ถามว่าเล่นได้ไหมได้อยู่ครับ เอามาโซนพื้นที่เอา The End กับโอ้ชื่อที่ไม่ได้เห็นมานานครับ WD Academy ฉันจะเล่นเรียวตานะจ๊ะบอกไว้เลยนะ
全国ナンバーワンだ。
เจอกับซากุ3เปล่า จริงๆเรียวตาถ้าแสงแตกแบบไม่มีหมดเนี่ยมันจะเก่งเว้ยแต่ว่ามันโกง อย่างนั้นมันโกงเกินไปแต่ผมก็รู้สึกว่าเวลาอันติมันนะมันสั้นไปนิดนึงนะ เฮ้ยรอบนี้ใช้ลั่นแอนกันดีกว่าครับผมว่ามันสั้นไปนิดนึง อันนี้เป็นเซตแบบเซตส่ง เจอฟูจิมะยังไงกูก็น่าจะตบไม่ได้อยู่แล้ว ก็เล่น steal ไปแล้วกันตบไม่ค่อยเป็นครับ ใช้ rune block มาก็เท่านั้น Let's go เล่นจินเพื่อไปต้ม หลอกเขาว่าจะเล่น center อะไรอย่างเงี้ย Let's go
ナイスパス。
มาครับรันแอนกัน
パスくれ。
ไอ้เหี้ยจินแม่งยืนสกรีนเห็นแค่นี้หัวกูก็ปวดแล้ว
ナイスパス。ナイスパス。
สวย จริงๆคอมนี้เล่นได้นะ3ตัวเนี่ย ไอ้ เหลเปล่า อย่าบังดิอย่าบัง วิ่งฉีกๆกันหน่อยรับบอลโอ้โหคือตัวมันตัดบอลได้หน้าหมามากเลยนะเว้ย อะไรอ่ะ อะไรวะมา turn แรกแม่งตัดบอลแล้ว
Come on come on。
เวลาเล่นฟูจิมะหนึ่งมากิไม่เห็นจะตัดแบบนี้เลยอันนี้ตัดหน้าเกลียดเกินนี่ฮะ
何やってんだ。
โอ้ล้มอีกนี่ฮะ ลงเฮ้ยอีบาเอาเรื่องครับ ผมว่าง
ナイスパス。俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
เฮ้ยเกมนี้ทรงดูดีว่ะ พี่จินเขาไม่ฝืนเล่น ดูดีว่ะ อุ้ยไม่ถึง อุ้ย เชียรีบาวแบบเอาจัด ฟูจิมะมึงเป็นไรเนี่ย ไม่ตามประกบอ่ะพี่ คือพี่จะไปสวิตตัวประกบ มันไม่ได้หรอกแรงเนี้ย เพราะว่าคนมันหลอนครับ อยากจะสวิตตัวประกบวงนอกอะ แต่คนมันหลอนนะดิ
リバウンド桜木。
เฮียกูว่าเราต้องทางนี้พลาดพลาดพลาด มาแล้วครับ ช่วงเวลาแห่งความเร็ว โอเค ส่งมาผมส่งมาผมระเบิ้ลส่งมาผมระเบิ้ลโอ้ แย่แล้ว โอ้ยข่วย ไม่ถึง
リバウンド桜木。
สวยครับ โอ้โห อะไรอ่ะ มันตัดบอลอะไรขนาดนั้นวะ
全国ナンバーワンだ。
どんどんボール回していくぞ。
ตัดอะไรขนาดนั้น ไม่ไงเต็มกระบาลแถมแม่งเก็บบอลได้อีกไอ้เหี้ย
やがれ。
มาดิโอ้โหวิ่งไม่ทันแขนแม่งยาว อึ๊บ โอ้
来い。
ย พี่จินกูหลุดไปไหนก็ไม่รู้ วงในฉันจัดการเองผมพยายามจัดการวงนอกอยู่ครับแล้วพี่วิ่งเข้ามาข้างในทำไมอะ
ナイスパス。
โอเค อย่าวิ่งเข้ามาข้างในดิ ไปอยู่ข้างนอกกันเลยสองคนไม่ต้องเล่นทั้งคู่ครับ โอ้ยช้า
来い。
ช้านิดนึง หมดแล้วช่วงเวลามีความสุขของเรา
どんどんボール回していくぞ。
แล้วจินเข้ามาทำไมเนี่ยจีนไปอยู่ข้างนอก เอาฟูจิมะเข้ามาเดี๋ยวก็โดนตัดบอล
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
โอ้โหโดนดังแสกหน้าไปเลย
私のことは。
จีนไปอยู่ข้างนอก โอ้ยโดนนั่นน่ะ อย่าเสี่ยงดิ เอาไงไม่ตัดบอลให้บ้างวะตัดบอลให้บ้างดี ไม่ลงได้เปล่า
リバウンド王桜木。
เอื้อ เอาไงดีวะ เอาไงกับชีวิตจีนเข้ามาทำไมวะประโยชน์ของมึงคืออะไร โอ้โหอาคาเหียงเก็บบอลสู้ไม่ได้เลยครับ
全国ナンバーワンだ。
มาแล้ว ดิฟ ฉีก ยิง โอ้โหวิ่งวิ่งโอ้โหนี่คือประโยชน์ของรูนวิ่งเร็ว ส่งมาเราเบิ้ล
パスくれ。
โอ้โหยิงเลยละกัน ไม่ลง rebound แบบสุดชีวิต
パスくれ。
นี่ไง โอเคยังลงอยู่วะ
Come on come on。
ยังลงอยู่สงสัยกูต้องจัดเองแล้วไว้ใจ rebound ดีกว่าครับ เยสไฟขึ้นมือตัดบอลให้หน่อยได้เปล่า ล้มอีกแล้วแล้วจีนไปไหนโอ้บักจีน ช่วยหน่อย ยิงแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
絶対に負けん。
rebound ได้ค่อยว่ากันจะรับบอล โอเค เหี้ยจะส่งไวแม่งไม่ยอมขอมือ เอาแล้วเว้ย เฮ้ย มันอยากจะเล่นปิด turn สุดท้าย ไม่ลง rebound ได้ rebound ได้เราชนะ ไม่มีใครตามเราทัน โอ้โหนี่ครับประโยชน์ของรูนวิ่งเร็วไว้ถ่วงเวลา สุดจัด ดีนะที่มันยังยิงลงลูกสุดท้าย ไม่งั้นนี่แตกครับ ยิงไปกี่ลูกเนี่ย <laughs> ยิงไป6ลูกลง1หัวจะปวด แล้วที่สำคัญคือมันเข้ามาเล่นในเส้น2ด้วยนะไอ้เหี้ยลำบากกว่าเดิมครับดีนะเซนเตอร์เราเอาครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับมิยากิเรียวตะนะถามว่าประโยชน์ของมันมีไหมนะ ก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับคือส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่า จะตัวอะไรก็แล้วแต่นะเว้ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ขนาดนั้นน่ะนะสำหรับตัวพวกตัว PG ตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยิ่งโดยเฉพาะกับเรียวตะซึ่งเอาจริงนะในคลิปเนี่ยผมก็ drift ไป drift มาวิ่งไปมาไปงั้นแหละเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวมันวิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับแล้วก็ rune เนี่ยผมจะบอกให้ว่ามันไม่ได้มีผลนะครับตอนที่เราถือบอลนะครับคือผมมานั่งสังเกตดูแล้วก็นั่งแบบนั่งคิดนั่งอะไรดูนะปรากฏว่าพอลองเข้ามาดูใน stat นะครับ stat เลี้ยงบอลเนี่ยนะครับกับ stat วิ่งเนี่ยมันคนละแบบกันการวิ่งก็คือการวิ่งนะครับเวลาที่เราถือบอลอยู่เลี้ยงบอลมันก็คือการเลี้ยงบอลนะครับเพราะงั้นผมมองว่าไอ้2อันเนี้ยมันน่าจะแยกส่วนกันนะครับคืออย่างเวลาที่ผมเล่นมิจจี้ในคลิปที่แล้วใช่ไหมมิจจี้แบบเอ้ย rune วิ่ง rune run and gun เนี่ยจริงๆมันแสดงผลแค่ run and gun นะ rune วิ่งมันไม่ได้แสดงผลในความคิดผมนะฮะผมก็ไม่ได้ไปทดสอบอารมณ์แบบว่าทดสอบแบบละเอียดอะไรขนาดนั้นเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยมันมีบอกไว้อยู่แล้วนะเพราะว่าศักยภาพการวิ่งเนี่ยเห็นไหมมันบวก 4.7 นะแต่ว่าค่าเลี้ยงบอลของมันเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมถูกปะนะครับประมาณนี้แล้วก็คำอธิบาย status เนี่ยมันก็บอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าอะไรคืออะไรนะการวิ่งมีผลต่อ speed เคลื่อนที่ยามไม่มีบอลนะครับก็คือเวลาวิ่งปกตินะครับเวลาที่ไม่มีบอลนะครับมีผล speed เคลื่อนที่การเร่ง speed นะครับก็คือกด sprint นะครับมีผลต่อ speed เคลื่อนที่ box out เวลาเรากด box out เวลาจะแย่ง rebound อะไรพวกนี้มันจะขยับตัวได้ไวมากขึ้นนะครับอย่างเวลาที่ผมเล่นฮานากาตะจะสังเกตได้เลยว่าเวลาที่แบบเอ้ยเราเริ่มไปเบียดเอาพื้นที่ box out เนี่ยมันอาจจะแบบ มีความแบบพริ้วมากขึ้นนิดนึงอาจจะทำให้เหลี่ยม rebound ของเราเนี่ยดีขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรประมาณนั้นแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือมีผลต่อ speed เคลื่อนที่ประกบนะฮะก็คือเวลาที่เราแบบกดประกบอะไรอย่างเงี้ยกดอะไรพวกเนี้ยนะครับมันจะสามารถเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นก็คือเกมรับของเราเนี่ยมันอาจจะคุมโซนได้มากขึ้นแค่นั้นเองนะครับสำหรับ rune วิ่งนะส่วนเรื่องของการเลี้ยงบอลเนี่ยนะครับอันนี้มโนไปเองนะครับเวลาที่แบบว่าเอ้ยเล่นมิจจี้ร่าง2แล้วแบบโอ้โห drift ไปคนแม่งตามไม่ทันเลยว่ะจริงๆไม่ใช่ นะครับไม่ใช่นะครับคือมันไม่ได้เกี่ยวนะครับคือมันมีผลแค่ run and gun เท่านั้นนะที่เหลือคือจิตปรุงแต่งล้วนๆนะฮะประมาณนั้นเพราะว่าหลังจากที่ผมลงคลิปไปเนี่ย ผมก็ไปนั่งเล่นมิจจี้อยู่หลายเกมเลยนะเว้ยนะครับใส่ rune run and gun โอ้โหทำ rune วิ่งจากแบบ 4.2 ใช่ไหมมาเป็น 4.7 ปรากฏว่าไอ้เหี้ย ฉีกไม่ออกนะ <laughs> ฉีกไม่ออกเหมือนเดิมนะก็เลยรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมานั่งอ่านตรงนี้ใหม่ทำความเข้าใจใหม่ปรากฏว่า rune วิ่งมันมีผลแค่4อย่างนี้เท่านั้นนะครับไม่ได้มีผลตอนที่เราถือบอลแล้วเลี้ยงบอลนะครับเพราะงั้นใครจะเอามาเล่นนะครับก็ลองคิดดูดีๆแล้วกันนะสำหรับอันนี้แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมก็น่าจะทำ ส่วนตัวนะที่ผม plan ไว้นะครับคือผมอยากจะทำมันเนี่ยจนเลเวล8แม่งไปเลย นะครับเลเวล8แม่งไปเลยนะครับเพราะผมรำคาญเวลามากี่มันวิ่งช้านะครับอยากให้มันวิ่งเร็วๆหน่อยมากี่ร่างหนึ่งนะครับพอถึงเลเวล8ปุ๊บใช่ไหมมันจะเป็นการวิ่งบวก6นะแล้วเดี๋ยวพอวันหนึ่งไม่รู้ว่าปีไหนนะครับรูนวิ่งกับ rebound มาผมใส่แม่งคู่กันเลยนะครับใส่แม่งคู่กันเลยจะได้แบบเวลาเจอแบบเล่นใน rank เล่นโซโล่อะไรเงี้ยกูจะได้คุมโซนแบบ3ตัวได้นะครับโดยที่แบบไม่ต้องมีปัญหาเรื่อง speed มันช้า นะครับประมาณนั้นอันนี้คือ plan ที่ผมวางไว้นะเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆนะสำหรับรูนวิ่งนะฮะก็รอดูกันได้เลยนะครับรอดูกันได้เลยแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับก็สำหรับใครได้มาดูนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะฮะแล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ